สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับอยู่ในเกม Minecraft แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block อีกเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ kyoyakunch กันอีกเช่นเคยนะครับผม
ไม่ผมคือ mrteekung
หรือว่าพี่บอยคนกากเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยทุกคลิปเนี่ยพี่บอยก็จะแพ้ Lucky Block ผมเลยนะครับ
เหมือนเหมือนขยี้จุดอ่อนตัวเองอะ <laughs> เหมือนเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะก็วันนี้เราก็มาเปิด Lucky Block อ่าอ่านว่าอะไรวะใช่ Horror ไหม
ไม่ไม่ออกเสียงผิดฮ่าร้อง
โอเค Horror นะครับก็
<laughs>
Lucky Block นี้ผมจำได้ว่าเราเคยเปิดด้วยกันประมาณครั้งเดียวนะฮะหลังจากนั้นเราไม่เปิดเลยนะครับนั่นแหละ
เพราะมันไม่มีของ
มันมีของเว้ยแต่ว่าจำไม่ได้แล้วเป็นยังไง
มันไม่มี
มันมีเฮ้ยเถียง
มันไม่มีเอ้ยเราลืมบอกไปแล้วสู้อะไร
อ๋อวันนี้เรามาสู้กับบล็อกอะไรบล็อกอะไร
บอกย่า
ไม่ใช่บล็อกโคลี่โอ้โหจบแล้วก็คือที่บล็อกโคลี่ถือเนี่ยมันเป็นใบไม้ใช่ไหมแล้วก็เปรียบเทียบว่าใบไม้เนี่ยมันเป็นบล็อกโคลี่นะครับบอยเคยกินบล็อกโคลี่ไหม
ไม่เคยไม่ชอบแย่แย่
อ้าวมึงบอกมึงไม่เคยกินแต่มึงไม่ชอบคืออะไรวะ
เออมึงก็จะบอกว่ากูไม่ชอบและกูก็ไม่คิดจะกิน
โอเคมันมันเอาจริงอ่ะมันก็ไม่ได้ขมมากนะผมเคยลองกินอยู่มันจะจืดๆแล้วแบบเออมันจืดนั่นแหละนะครับขมนิดนึง
ก็คือยังไงก็ไม่ชอบอ่ะก็คือขมก็ไม่ชอบอยู่ดีก็คือขมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาแลกกันเปิดเหมือนเดิมนะครับมาวางเลยวางเลยก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่าผมทิ้งรองเท้าที่ดีที่สุดใช่ไหมรองเท้าอะไรโพโพอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเป็นรองเท้าสีทองอ่ะแล้วทีเนี้ยคือสมมติถ้าผมเก็บรองเท้ามาใช่ไหมแล้วบอยมันตีผมเหมือนกันน่ะคือรองเท้าจะทำอะไรได้ถูกไหม
โพไซดอน อันจริงมึงเก็บมามึงก็ชนะกูนะรองเท้ามันโบกวิ่งสองร้อยเร็วชิบหายเลย
ก็แค่ก็แค่วิ่งสองร้อยแต่ว่าบอยมันติด
กูตีโดนไหม
ตีโดนโอ้โหแล้วแบบ
ถ้ากูตีไม่โดนอ่ะถ้ากูตีไม่โดนอ่ะ
ดาบบอยมันตีไกลคือยังไงถึงผมเก็บมาผมก็แพ้ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับมาไปเปิดกล่องนู้นไปโน่นโน่น
อ่ะ อันนี้ของ
อันนี้ของเราไม่ไป
อันนี้ อันนี้อันนี้กูเป็นคนวาง
ฮะ
อันนี้กูเป็นคนวางอันนี้กูเป็นคนมึงเป็นคนวาง
ระวังอันนี้เออว่ะเออเออ
กูวางอันนี้
หลงหลงหลงตัวที
โอ้ตายตายตาย
โอเคไหมครับก็มาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม
สองสาม
ปึ๊บโอ้ยโอ้โหทีทีโอ้โหตั้งแต่เปิดแรกเปิดมายังไม่เคยได้ทีทีเลยกล่องต่อไปเออได้ระเบิดอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ไปไป
sandstorm soft พายุทรายเหรอ sandstorm ไอ้ โอ้โหมันมีเหมือนกันทำไมมันต้องได้ของดีตลอดเลยวะเนี่ยไอ้คนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปหาคนอื่นมาได้แรงงอนเฮ้ย
เง่ แต่ว่ากำลังขี้ไก่อ่ะ
แงอะไรฮะมึงแงอะไรมาต่อไป รองเท้าทอง รองเท้าซานนะครับโอเค
โอ้เซิร์ฟเน่าเซิร์ฟเน่าเซิร์ฟวัตถุครับ
เฮ้ย ดาบอะไรอ่ะ damage สิบเอ็ด จะตีบอลรอบเดียวตายเลยแต่ว่ามัน damage น้อยกว่าดาบ sand นะดิ ได้อะไรอันนี้เป็นกางเกงอะไรฮะแค่ดาบนั้นน่ะ
เออ
ไม่มีชุดเกราะทำเปรี้ยวนะเนี่ย
damage damage แค่เก้าเองอ่ะเบามากเลย
เหรอเบาตรงไหนวะเนี่ย damage เก้าจริงวะเนี่ย
เก้าเก้า
Legendary Blue King Knight Soft เหรอ
กูรัก กูรัก
อะไรอ่ะ good luck โชคดี
กูรักสองรอบเลย
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เดทอะไรวะเนี่ย เดทเมน เดทเมนซอฟเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวกูรักอีกแล้วโอ
โอ้เค ผมว่าดาบกูดเมนเนี่ยน่าจะดีนะครับ นี่ไงดีจริงด้วยทำเปี้ยเหรอเราอ่ะ
ผมว่าลักกี้บอลนี้ไม่เหมาะผม
อ้างไปเรื่อย อุ้ยได้ชุดกรอบมาแล้วจะครบซื้อแล้วนะ บอยได้หรือยังว่าหรือยัง เออบอยว่าแต่ horror แปลว่าอะไรวะ
สยองขวัญเนี่ย
ใช่เหรอ horror แปลว่าน่ากลัวไม่ใช่เหรอ สรุปมันแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวให้หมดในตันดาไม่รู้
น่าน่าจะแปลว่าน่ากลัวนะครับผมคิดว่านะ เฮ้ยดาบนี่อีกแล้ว damage เท่าไหร่สิบหก
ไม่รู้เอาเอาเป็นว่าไม่เอาเป็นว่าไม่รู้รักกันนะเฮ้ยกูรัก
อันนี้เป็นทองนะครับ มา ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีคนบอกว่าผมผิดพลาดไปในเรื่องนี้คือ Lucky Block น้ำเนี่ยถ้าเราบวกมันจะเป็นโชคร้าย ไม่ใช่นะครับคือ Lucky Block น้ำเนี่ยมันบวกก็คือโชคดีอะลบก็คือโชคร้ายอะเข้าใจไหม ผมว่าเขาน่าจะจำผิดอันนั่นแหละมาต่อไปอ้าวว่างเปล่า
ไม่รู้หมด
ได้เหล็ก
เฮ้ยได้ดาบนี้อีกแล้ว
ไหนดาบอะไร
ทำไมบอก
เฮ้ยอันนี้เป็นหมวกอุ้ยครบเซตแล้วโอ้โห
เฮ้ย
กอทองด้วย
หุ้ย
อะไรฮะอะไรฮะเราเออทำไมทำไมเอ้ยมันดูจังเลยอ่ะอุ้ยมันมีรองเท้า Lucky Block นี่ว่ะ แย่ละ อันนี้เป็นดาบทรายอีกแล้ว โอ้โหบอยรองเท้าบอยโคตรอึดอ่ะบอยใส่แค่เดียวคือแบบดาบ damage สิบหกเรายังเอาไปแค่ไม่ลงอ่ะ
เออ
เราต้องได้บ้างแล้วล่ะไม่นะ
มึงจุเกาะมึงเกาะเต็มเหรอ
ใช่
ไม่มีอะไรโบดเลยเหรอ
ไม่บวก อันนี้เป็นธนูโอ้โห
กากว่ะ
ไม่นะรองเท้า Horror อยู่ไหนเอ้ยได้ดาบได้ดาบ Horror มาโอ้โห Horror soft
ได้ไหมเท่าไหร่
เย้ damage แปดโอ้โห damage โคตรน้อยเลยดาบ Lucky Block แท้ๆอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้เบา
ghost potion ยาหายตัวแล้วก็ชุบชีวิตได้เหรอเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะเฟกเก็บไว้แล้วกันครับอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้
มันมีแร่
โอ้ได้แต่ของกาก
อันนี้เป็นแร่เหรอ เมอันนี้อันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ยเฮโร่ซอฟอู้ว้าวดีจังเลยกากจังเลย
craft อะไรไม่ได้เลย มาครับเรามาลอง craft ดาบกันดีกว่าเอ๊ะมันก็ต้องเป็นดาบ Horror สิ อ้าวบอยทำไมนี่มัน craft อะไรไม่ได้เหรอวะแปลกจังเนี่ย มันควร craft ได้นะ
ใช่กูกูกูก็มีกูก็มีทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เออ มันควร craft ได้แต่มัน craft ไม่ได้เนี่ย
ก็อองเลยเหรอ
ใช่ก่อทองสามอันเอง
กาก
โอ้โห เมื่อไหร่เราจะได้ชุดก่อ Horror สักที อันนี้เป็นธนู sandstorm
เอ่อที
อันนี้ดาบเหมือนบอยเลย damage สิบเจ็ด
ไม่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 ใช่ไม่ใช่แค่แร่นั้นที่เป็นวะ
แร่ไหนด้วย
เป็นเป็นทุกแร่เลย
ไหนแร่ไหนโชว์ดิแร่ไหนอีก
อืม
อ้าว ทำไมอันนี้มันเป็นแร่ sandstorm นี่อ้าว
ใช่ผ่านไม่ได้
เออว่ะ craft ดาบไม่ได้
โอ
โอ้โห craft อะไรไม่ได้เลยจบแล้วจบข่าว <laughs> หรือว่าเราจะแบบเสกกันเองแต่แบบว่าแร่ที่มันสามารถ
้ เศร้าเลย
craft ได้คือเสกเอาไปแลกอะไรเงี้ยงั้นโอเคบอยไป อันนี้เราได้มาสิบสองอันใช่ไหมเราก็จะเอาหมวกแล้วก็รองเท้าโอเค งั้นผมจะบวกกับรองเท้านะก็โอเคเราจะเหลือประมาณสามอันอันนี้ใช้ไปเก้าอันนะ
อันนี้ผมใช้ไปแปดแล้วนะใช้ไปแปด
อันนี้หมวกกับรองเท้าโอเค
เหลืออะไรวะ
มาได้แล้วเรามาลองใส่ดูดีกว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บอู้ดีกว่าจริงด้วยโอเค เยี่ยมยอด วางเปล่า ทอง
เอ่อ
เสื้อเกราะ
อ่ะอันนี้อันนี้
ธนูอีกแล้วแต่ไม่รู้ธนูเลย
อ่าโอเคตอนนี้
โอ้โหมันมีเหมือนเราเลยอะแต่ว่ามันไม่มีดาบสีชมพูนี่ไม่ใช่เหรอ เอามันก็มีนี่หว่าโอ้โหจบแล้ว
กูได้ก่อนมึงอีก
ลัก lucky block น้ำมันก็มีดาบยาว lucky block นี่มันก็มีดาบยาวเหมือนกัน
เหลือกี่ของมึงตอนนี้มันของมึงเกาะทองเท่าไหร่ฮะ
หุย บอย ดาบอะไรอ่ะเนี่ย damage สิบแปดแรงกว่าดาบชมพูอีก <laughs> อะไรฮะ
ตีไม่เข้า
อะไรฮะอะไรล่ะฮะเอ้ยก่อนจะแตกหยุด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  ตอนสู้เราค่อยรู้เรื่อง
อี อุ้ย
ที เอ็น ที อีกแล้ว ส่วนมากมันจะเป็นพวกแบบผีนะครับเอ้ยบอส บอส sandstorm บอสตายแล้วได้ชุดก่อนชัด
เฮ้ยได้ ทองตอนนี้ ตอนนี้ทองมึงเท่าไหร่ไอ้สิเกาะทองเท่าไหร่
เฮ้ย กอดทองหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าห้าครึ่งอ่ะเอาง่าย
โอเคยังมันเยอะจังวะ
โอเค อันไหนว่าลงไม่มันไม่ drop กางเกงบอสนี่หว่าได้แค่เสื้อก่อนชาร์จโอเคได้อยู่ มาต่อไป อันนี้ดาบเป็นชาร์จเป็นดาบ Red Killer Soft Damage สิบน้อยมาก ผมอยากได้บอสอีกว่ะเฮ้ยมันได้บอสโอ้โห
มึงใกล้หมดยัง
แย่แล้ว
เอ๊ะ
บอสมันชุดก่อนชาร์จดิ ไหนธนูเป็นไงบ้าง ธนูก็ไม่น่ามีอะไรนะน่าจะเป็นธนูกากๆเลย
เหลือกี่กล่อง
เหลือยี่สิบหก แลกแล้วโอเคเรามีแร่เก้าอันนะครับเสื้อเกราะใช้แปดอันงั้นเราเสื้อเอ้ยเอากางเกงดีกว่า เกงเกงก็ใช้เอ่อใช้เจ็ดอ่ะเราก็เอาออกไปเจ็ดนะครับเอาไปแลกก่อนได้กางเกงมาแล้วขาดแค่เสื้อเกราะแพ้แน่เคียวยะเอ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคเกราะทองห้าเต็มแล้วนะครับ
เออวะ ถือว่าครั้งนี้ผมให้มันชนะไปบ้างแล้วกันนะ
โอ้ มันก็ไม่แน่หรอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะโอ้ยระเบิด
ก็คือมันก็คือผมอยากให้คุณชนะบ้างผมชนะคุณบ่อยแล้ว
อ๋อเหรออันนี้คืออะไรอ่ะ Horror Stick มันมี Horror Stick ด้วยหมายความว่า
อาจจะต้องไอ้นี่แต่มันอาจจะได้อาจจะได้ดาบ
ใช่อาจจะต้องใช้ stick
Horror อยู่ดีอ่ะ
ไหนขอลองดูก่อนว่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่ป่ะ craft ไม่ได้โอ้โหจบแล้ว
การคำนวณทั้งหมดขาด
Horror Stick เอามาทำอะไรวะเนี่ย โอเคผมจะไม่เก็บดาบ Horror กับหมวกนี้นะเพราะว่าเรามีของที่ดีกว่าแล้ว อะไรให้พวกบอสไอ้พวกซอมบี้
โอเคผม ผมใกล้หมดแล้ว
สิบกล่องละจะสิบกล่องละ
เหลือหกกล่องสาม
โอ้ยบอส
สองหนึ่ง
อันนี้เป็นแร่ sand
ศูนย์
เราอยากได้แร่ Horror อันนี้เป็นดาบอีกแล้ว
โอเค ของผมหมดแล้วก็รอไม่เจอทีคุงเปิดกันนะฮะ
หกกล่องสุดท้าย โอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ย สี่กล่องสอง หนึ่งโอเคหมดแล้วนะครับ โอเคบอลหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วละ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้กับบอสอ่าบล็อกโคลี่กันเลยดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมก็จะสู้กับบอสบล็อกโคลี่กันแล้วนะครับก่อนที่พวกเราจะสู้กันนะควรอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอบกันได้ผมจะช่วยไม่ได้เช่นเหมือนเดิมเนาะพร้อมยัง
ไม่
อันนี้ผมก็จะใส่เป็นหมวก Horror เนาะเพราะว่าไอหมวกเอ่อ sandstorm เนี่ยถือว่ามันจะ enchant แต่ว่าพอเราใส่ไปเนี่ยมันกอดทองมันลดไปเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเราเอาเป็นหมวก Horror ดีกว่าเนาะเพราะว่า Horror มันดีสุดแล้วล่ะ
ไม่
มา โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอกินยาก่อน โอเคอ๋อยามันจะ regen หัวใจอย่างนี้นี่เองโอเคมาพร้อมแล้วไปสู้กันเลยมา
ใช่ เลยเลย
บอส
เอากูเอาละเอาเอาดิ
โอ้โหบอสจะปาบล็อกโคลี่ระเบิดมานะครับ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวก่อน รอรอให้บอสปาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่ง
เอาดิ
โอ้โห
บอสทำทำไมบอสตัวนี้ไม่โหดเหมือนบอสตัวอื่นเลยอะ
บอสทำได้แค่นี้เหรออ่ะถ้าบอสไม่โหดใช่ไหมเดี๋ยวแก้ให้สักครู่อ่ะโอเคแก้บอสให้แล้วมาสู้อีกรอบหนึ่งมาครับรอบนี้บอสจะปาเร็วกว่าเดิมบอยตีบล็อกโคลี่เลยนี่แหละโอเคมันต้องแบบนี้
ตีอยู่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 
โอเคตีอยู่ตีอยู่ตีเลยตีเลยเออเนี่ยปาบล็อกโคลี่รัวไปเลยมาเลย
ตีอยู่ เออ เออเออเออ
เออเออบล็อกโคลี่
แต่บล็อกมัน
โอ้โหคือแบบบอสบล็อกโคลี่เราไม่ลงจริงๆเลยนะครับเนี่ย
เออ เออ
เรียบร้อยครับบล็อกโคลี่ไม่ชอบกินบล็อกโคลี่จึงต้องฆ่าบล็อกโคลี่
เกี่ยวอะไรวะ
โอเคมาต่อไปเป็นศึกของเราแต่ว่าเราต้องรอบอสเกิดก่อนงั้นเราปิดกรงบอสก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเคเราต้องปิดกรงบอสไม่ให้บอสออกมานะครับศึกของเราพร้อมหรือยัง
ก็มาดิ
พร้อมแล้วก็ เริ่มได้เลยมาต่อให้ตีก่อนเลยเอาจริงๆอ่ะอือบอกเลยยังไงคลิปนี้บอยน่าจะต้องแพ้เราแน่นอนใช่ไหมใช่ไหม
มาดิมาดิ
โอ้ยโอ้โหย เอ้ย ก่อแตกก่อแตกดาบบอยมัน damage น้อยก็เราต้องชนะสินี่เหรอนัก พี วี พี คือแบบตีตัวไม่ลอยเนี่ยฮัลโหล
มึงอย่าลืมว่านี่ไม่ได้เซิร์ฟไอ้บ้า
อย่าอ้างดิอย่าอ้างดิ
เพราะเซิร์ฟที่เขาเปิดเขามี command เว้ยอันนี้มึงไม่มี command
ไม่ไม่ ไม่ แพ้ไป
ไม่
น่าจะเปิด macro ไว้แต่ตั้งไม่เป็น <laughs> ตั้ง macro ไม่เป็น
ขันจมูกกันเอา
เออคันไปเลยคันไปเหอะคันไปเหอะคันไปอ้ายเราจะต้องชนะเราจะต้องชนะ เฮ้ยไม่นะ
โอ้โหมือมือวะ
เมื่อยเหมือนกันเนี่ยขี้กลัวเนี่ยไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้โอเคโอเคโอเค เย้
เจกูแตก
ชนะเย้ชนะเลย เย้ เย้โอ้โหคลิปนี้ทำไมบอยกาดกันเลยวันนี้โอ้โห
เรื่องมึงเป็น unbreaking อ่ะ
โอ้ เหรอเหรอเหรอ unbreaking ไหนเสื้อแตกกันเนี่ยเสื้อใกล้แตกเลยเหลือครึ่งนึงเนี่ย
ก็ใช่ไงก็ unbreaking ไง
อันเหรอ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 ฮะเอ้ย
จริงๆกูจริงๆกูก็มีนะ
ไม่ใส่ล่ะ
ก็เพราะไอเฮอร์โร่มันบวกกอดทองเยอะว่ะ แต่มันแค่ไม่มี
อ๋อ
unbreaking มันเลยแตกช้า
โอ้โห โอเคก็ถือว่าคลิปนี้แล้วก็ชนะกับบอยไปนะก็ไอ้ที่บอยมันชอบว่ามันโชคดีใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันอ้างไปแล้วแหละ
กูว่าคลิปที่เราชนะมากูชนะมาสี่คลิปติดมาแพ้มึงคลิปเดียวก็เท่าก็
ดีใจจังเลยโอ้โหอะไรเหรอแล้วไงคลิปเดียวเองอ่ะเออฮะแล้วไงอ่ะเอ้ย
ก็คือ ก็คือชนะแค่คลิปเดียวแต่กูชนะสี่ตาก็เอาเชิญภูมิใจเลยเต็มที่
<laughs> โอเค
เอ้ยเชิญภูมิใจเลย
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองคะแนนผมส่วนชอบบอยก็ไม่ต้องไปกด sub นะครับปล่อยทิ้งไปนะครับ
อะไรวะ
โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็ตอนก็คือใครที่เชียร์ทีก็ชนะแล้วก็ไม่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 